ตอนนี้ขอให้คุณโน้มใจหยุดนิ่งหนึ่งลมหายใจ สิ่งที่คุณเห็นในภาพนี้ไม่ใช่การวัดคลื่นจริง แต่คือแผนที่ของสภาวะใจมนุษย์ เมื่อใจเต็มไปด้วยความกลัว ความโกรธ ความเศร้า ใจจะหนัก เหนื่อย และถูกอารมณ์พาไป แต่เมื่อเรามีสติ รู้กาย รู้ใจโดยไม่ตัดสิน ใจจะหยุดไหลลง เมื่อใจเริ่มนิ่ง เกิดสมาธิ ใจไม่ถูกอารมณ์ลาก ความหนักค่อยๆคคลาย และเมื่อเราเห็นสภาวะตามจริง ไม่เอา ไม่ไล่ ไม่กด นี่คือ M S R ใจจะค่อยๆว่าง ความสงบและเมตตาจะเกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องฝืน M S R ไม่ใช่การยกระดับตัวเลข แต่คือการคลายการยึด เมื่อยึดคลาย ใจเบา ชีวิตเปลี่ยน ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ กดติดตามเพื่อสาระดีๆจาก M S R Home Online